กินเลือดมึง
ด้วยทุกคน อืมอะไรเฮ้ยเฮ้ย
พี่จะไป
มันโดนมีดอาคมทุกคนเดี๋ยวมันโดนมีดอา
ไอ้ มือจะ
สวัสดีครับทุกคนในค่ำคืนนี้ผมได้กลับมาที่ห้างเก่านะครับนะ ว่ากันว่าที่นี่มีเสือสมิงนะครับออกอาละวาดอีกแล้วนะทุกคน คนที่ อยู่ที่นี่ก็ได้เจอกันนะครับนะ ผมไม่รู้ว่าเสือสมิงที่หลายๆคนเจอกันเนี่ย เป็นเสือสมิงตัวเดิมที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่หรือเปล่าไม่รู้นะครับทุกคน พอเสือสมิงที่อาศัยอยู่ที่นี่เนี่ยผมเคย นะครับ เหมือนถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเคยเอาน้ำมนต์เนี่ยมาสาดแล้วนะ แล้วเหมือนจะหายไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเสือสมิงตัวเดิมหรือเปล่าที่กลับมาอาศัย อยู่ในป่าตรงนี้นะครับ วันนี้ผมก็เลยเดินทางมาที่นี่นะครับเพื่อมาดูนะเพื่อความแน่ใจนะครับใช่เสือสมิงเจ้าเก่าหรือเปล่านะที่ผมเจอนะทุกคน ก็อาจจะเป็นพวกผีโปงผีป่านะครับ ที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็ได้นะทุกคน โอเคนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะส่องไฟไป บริเวณรอบๆนะครับ ถ้าเจออะไรเนี่ยผมจะบอกอีกทีนะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกคน โอเค ไปดูกันครับ <coughs> ครับทุกคนนะณตอนนี้เนี่ยผมยัง ไม่ได้พบเจอกับอะไรนะครับในป่าที่นี่นะทุกคน อ๋อในค่ำคืนนี้เนี่ย เป็นคืนที่ท้องฟ้าเนี่ยสว่างมากเลยนะทุกคนแต่เนี่ย พระจันทร์เนี่ยยังไม่เต็มดวงนะครับ บรรยากาศณตอนนี้ก็เงียบสงบนะครับไม่มีอะไรนะ ได้ยินแต่เสียงนก ตบยุงนะครับ ทุกคนได้ยินไหม เสียงนกตบยุงนะครับแล้วก็นกอะไรอีกตัวหนึ่งผมไม่แน่ใจนะ ร้องคล้ายๆกับนกพิราบนะทุกคนเนาะฮือฮือ เสียง แบบ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะครับ ในป่าบริเวณแถบนี้นะ หรือว่าผมเนี่ยโดนหลอกมาหรือเปล่านะครับทุกคนณตอนนี้เนี่ยไม่เห็นหรือว่ายังไม่ได้สัมผัสกับอะไรเลยนะครับ ถ้ามีเนี่ย คือผมมานั่งห้างแบบนี้นะครับ <coughs> เขาต้องออกมาแน่ๆนะทุกคน เสียงใครหัวเราะวะทุกคน มันมีเสียงหัวเราะครับ ใครวะนะ ใครครับ ทุกคน เนี่ย จริงครับทุกคนเสือสมิงตัวเดิมนะ จะไปไหน อันน่า ควักมือเรียกครับให้ผมลงไปนะ จะไปไหนเอ่ย ชื่ออะไรครับ มาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย ลักษณะเนี่ยเป็นเด็กนะครับทุกคน เดิน นะครับผมยาวนะแล้วก็ไม่ใส่เสื้อนะครับ เฮ้อ ถามก็ไม่ตอบทุกคน คือเป็นไปได้ยากมากเลยนะครับที่จะมีเด็กมาเดินเล่นอยู่ในป่าบริเวณแถบนี้นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นไปไม่ได้ครับ เนอะ มาทำอะไรครับ อ่ะแน่ ถามไม่ตอบแต่กวักมือเรียกให้ลงไปครับทุกคน แน่ทุกคนผมไม่ลงแล้วคือเขาเหมือนจะนั่งรอผมนะครับ มาทำอะไรครับ ทุกคนครับคือผมเนี่ยเจอกับเรื่องราวพวกนี้จนชินแล้วนะครับ ไม่มีความกลัวแล้วนะทุกคนผมบอกเลยนะผมไม่ได้กลัวเลยนะครับ เอามานั่งทำอะไรตรงนั้นครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะทุกคนที่เป็นสิ่งลี้ลับหรือว่าเป็นคนปกติทั่วไปนะครับนะ คือ กฎของการนั่งห้างเนี่ยคือ ห้ามเรียกใครขึ้นมานะทุกคน คือถ้าเราไม่อนุญาตให้เขาขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะไม่ขึ้นมานะครับ
ช่วยด้วย
อะไรนะ
ช่วยด้วย
ให้ช่วยอะไรครับ
หิวข้าว
หิวข้าว น้องบอกว่าน้องหิวข้าวครับทุกคน ที่นี่ไม่มีข้าวครับไปหาที่อื่นเลย ได้ยินไหม ผมจะไล่ให้เขาไปนะครับทุกคนนะ <coughs> เข้าใจไหม
ไม่
ชื่ออะไร
ไม่รู้
คนบ้าเลยครับทุกคนจำชื่อตัวเองไม่ได้ มันเป็นไม่ได้หรอครับ เป็นไปไม่ได้นะครับทุกคน อายุเนี่ยน่าจะเจ็ดแปดขวบแล้วนะคือ ต้องรู้แล้วนะครับว่าชื่ออะไรนะ แต่ว่าไม่ใช่คนปกติทั่วไปครับ เป็นสิ่งลี้ลับแน่นอนทุกคน อายุไม่กัดหรอเสื้อก็ไม่ใส่อะ ฮะ
ร้อน
ร้อน ทุกคนครับ ในป่าแบบนี้ผมบอกเลยนะ อากาศเนี่ยเย็นมากๆนะครับ ผมเนี่ยต้องใส่กางเกงขายาวนะ แล้วก็เสื้อแขนยาวนะครับ แต่น้องบอกว่าน้องร้อนนะครับ มันผิด
หิวข้าว
หิวข้าวนะครับทุกคน เอาบนได้หิวข้าวอย่างเดียวนะ
อยากกินเลือด
ที่นี่ หิวข้าวแต่อยากกินเลือด คน นี่ไง ผมบอกแล้วไงทุกคนว่ามันไม่ปกตินะครับเนี่ยมันปกติ
มาหาหน่อย
ฮะ
ลงมาหาหน่อย
ลงมาหาหน่อยลงไปไม่ได้ครับ ที่นี่ไม่มีข้าวให้กินครับไปไปหากินที่อื่นเลย
กินเลือด
อยากกินเลือดทุกคนได้ยินไหม มันไม่ใช่คนปกติทั่วไปนะครับ อุ้ย เสียงนกมันร้องทักอะไรวะทุกคน นกกระแตแวดนะทุกคนมันทักทักอะไรไม่รู้กลางกลางดึกเนี่ย
อยากกินเลือดคน
อยากกินเลือดคน เมื่อกี้บอกว่าหิวข้าว แต่ตอนนี้อยากกินเลือดคน ที่นี่ไม่มีเลือดให้กินครับ
เลือดมึงไง
ว่าจะกินเลือดผมทุกคนผมไม่อนุญาตครับ
กิน
เฮ้ยแล้วนกตัวนี้มันร้องทักอะไรนักหนาวะทุกคน ไปทุกคนนกมันร้องทักอะไรไม่รู้สิครับดังมาจากทางนู้นนะ นู่นนะครับ ไม่รู้ว่าร้องทักอะไรนะ กลางดึกแบบนี้นะครับ เฮ้ย หายไปไหนวะทุกคนเดียว มันหายไปครับ เนี่ยเนี่ยหายไปทุกคน โอ้ยมานู่นแล้ว เอาทุกคนมาเพิ่มอีกคนหนึ่ง ไปไหนกันเอ่ย
มาหาเลือด
มาเลือดทุกคน ใครอ่ะคนนู้นอ่ะใครอ่ะ มานั่งทำอะไรตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ที่นั่งครับ
จะกินเลือด
อยากกินเลือดทุกคน ไม่มีเลือดให้กินครับแถวนี้
เลือดมึงไง
ฮะ
เลือดมึงไง
จะกินเลือดผมทุกคน ไม่มีครับที่นี่ไม่มีครับไปไปหากินที่อื่นเลยครับ
มี
สาวสีนั้นทุกคนก็ว่าอยากกินเลือดผมนะครับ อืม ไปที่อื่นเลยครับไม่ต้องมาที่นี่
เนื้อ
ฮะ จะทำอะไรครับ
น้องกูอยากกินเลือด
<coughs> ว่าอยากกินเลือดทุกคน พูดย้ำแต่คำเดิมๆเนี่ย
อ่า
ฮะ ผมเริ่ม หาอะไร ผมเริ่มจะโมโหแล้วนะครับทุกคนครับ
น้องกูอยากกินเลือด
ว่าอยากกินเลือด จัดมีดอาคมให้ทุกคน
มึงทำอะไรวะ
ไปที่อื่นเลย
อ้า
เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนเดียว มาได้ไงวะ
มึงทำอะไรใส่น้องกูวะ
เฮ้ยอะไร ไป
มึงทำอะไร
ได้ยินไหม ยังอีกยังไม่ไปอีก ไปไปบอกให้ไปไม่ไปอีกไม่ฟังเหรอ ขึ้นมาเนี่ยผมฟันเลยนะครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย มันเอาจริงว่ะทุกคนเดียวมันโยนของขึ้นมา เฮ้ย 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 มันดุจริงครับตัวนี้เฮ้ยเฮ้ย ดีไม่โดนเฮ้ย หมาเพิ่มอีกตัวแล้วทุกคนทำไมมันมีเยอะแท้วะ เฮ้ย เฮ้ย มันโหดร้ายกันจังวะเฮ้ย ไอตัวนู้นมันเหมือนผีโพงเลยครับทุกคน เฮ้ยกระซิบอะไรกันเฮ้ย
กินเลือดมึง
ฮะ ไปกินที่อื่นเลย
น้องกูอยากกินเลือดมึงได้ยินไหม
ไปกินที่อื่นไป
เลือดมึงนั่นแหละ
ฮะ มันแห่มันหาอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย อย่าโยนของขึ้นมานะเว้ย อะไร
แล้วมึงเคลียร์อะไรใส่ข้างบน
ตีอะไรไปไปที่อื่นเลยไม่ต้องมาแถวนี้ไป
เลือดอาคมใช้ไม่ได้หรอกเว้ย
มีดอาคมใช้ไม่ได้ทุกคน มีอาคมมันใช้ไม่ได้ ผมไม่กล้าท้ามันด้วยทุกคน อืมอะไร
เดี๋ยวพวกกูมาทางโน้น
อะไรวะเฮ้ยตัวนี้มันดีดเหรอวะเฮ้ย มันโดดไปโดดมาเฮ้ย
อยากตายปะวะ
ฮะ
อยากตายเปล่า
ไม่อยากตายครับ
มึงพูดอะไรไปกับเพื่อนกูวะ
ไปที่อื่นเลยไปได้ยินไหม เฮ้ย อย่ารู้เว้ยอย่าอย่าอย่า อย่าทำแบบนี้ครับ
ไม่เป็นไรน้อง
ฮะ
เดี๋ยวโยนกันมานี่เดี๋ยว พวกพี่กินเอง
มันมาวะ
มันมีไส้ตีน
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเฮ้ย
ไส้ตีนมึงอะ ใช้ไม่ได้หรอก
อย่านะเว้ย ขึ้นมาทุกคนมันขึ้นมา อย่านะเว้ย อย่าอย่าอย่าลงไปเลยลงไปเลยไม่ต้องขึ้นมา ผมไม่อนุญาตให้ขึ้นมาครับ
แล้วทำไมวะ
เฮ้ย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  มันจู่โจมไว้ตัวนี้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
มันจะโดดขึ้นมาถึงวะทุกคนอืมอืม อืมอืม พยายามขึ้นมานะทุกคนนั่นน่ะ พยายามขึ้นมาฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่าทำแบบนี้นะครับผมไม่ชอบ
ใช้ไม่ได้
เฮ้ยอะไร ผมบอกแล้วทุกคนมา ถ้าเราไม่อนุญาตเนี่ยขึ้นมาไม่ได้นะ ห้างนี้มันลงอาคมไว้นะครับหมอเนี่ยลงใส่สินไว้นะ
ใส่สิ่งแล้วของมึง
เขาไม่สามารถที่ขึ้นมาได้นะครับ ดูดูขึ้นมาอีกตัวแล้วขึ้นมาอีกตัวแล้วเฮ้ยเฮ้ย นั่นไงทุกคน เห็นไหมมันจับจับห้างปุ๊บมันเป็นเลยใช่ไหม เห็นไหม เมื่อกี้เนี่ยจับไม้ที่ห้างนะครับ ดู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 เอาดูเอาดูเอาดู
ไม่ไหวเลยเพื่อน ทำอะไรสิกู
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยโยนของขึ้นมาว่ะทุกคนเดียว
ทำอะไรกู เจ็บมากเลย
ในค่ำคืนนี้สนุกแน่ทุกคนคือเขาจะกินผมให้ได้นะครับ เฮ้ยมา มา เฮ้ย
น้องอย่าไปจับห้างมันนะ ร้อง
มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โยนอะไรวะ เฮ้ย อย่าโดดขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย อย่าโยนของขึ้นมา พูดไม่ฟังอีก เฮ้ยเฮ้ย คนเดียวหลบก่อนเฮ้ยเฮ้ย ตัวนู้นมันยังเจ็บแขนอยู่จับไม้ที่ห้างเมื่อกี้นะทุกคน ดีนะครับที่อาจารย์เนี่ยได้ลงยันไว้ ที่ห้าง มันโยนของขึ้นมาเลยเลยทุกคนเดี๋ยว
ป้าเอาผมใส่ไม้ดิ อย่างน้อยมันก็ต้องจับดูว่ะ
เฮ้ย อย่าทำแบบนี้นะเว้ย
พี่หางฮะ
ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ พูดแล้วยังไม่ฟังอีก อืมอืมเฮ้ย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  ทำอะไรวะทุกคนเดียว อย่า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 ทำแบบนี้ครับ ไม่เอาแบบนี้ครับ
น้องป้าคนได้เลย
อืม มันดุดุจริงๆทุกคนดุมาก
ทำมือกูเจ็บใช่ไหม
ๆทำมือกูเจ็บ
มึงต้องรับผิดชอบกูแล้ว
ต้องรับผิดชอบ รับผิดชอบอะไรครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มึงเอาชีวิตมึงมาแลก
เอาชีวิตไปแลกทุกคน
ไอ้มันให้ตายเนาะ หิวเลือดคนมานานแล้ว
หิวเลือดคนมานานแล้ว ทุกคนได้ยินไหม
มันลงมาไม่ได้หรอก ถ้ามันลงมาก็โดนเรากัด
เฮ้ยเฮ้ย อย่าทำแบบนี้ครับ
มึงตาย
ตาย ใครจะตายผมไม่ตายครับ
มีดมึงอะโดนให้คนเดียวแหละ
เฮ้ย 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 เดี๋ยว ต้นไม้ต้นนี้แหละ
เฮ้ยกูเฟี้ยงคนหน่อยนะ
คนมันมันก็ต้องตาย
เฮ้ย
ไอ้อาคม
เฮ้ย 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 อย่าไปยุ่งกับไม้ท่อนนั้นนะ โอ้ย มันโหดจังวะตัวเนี้ย
น้องพอแล้ว
เฮ้ย
เฟี้ยงมันไปก็ไม่เสียแรงว่าบ้าง
มันดุกันจังวะทุกคนเดียว เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
กูหิวเว้ย
เฮ้ยหิวครับ หิวก็ไปหากินที่อื่นครับ
ทำลายยันมันได้แล้ว
กูหาไม่เจอ
พี่ทำ
อยากกินมือ
ทำลายยันมันได้แล้ว
เด็กมือจับมือเจ็บ มันยังแสบอยู่เลย
ยันมึงแข็งแรงนะใช่ไหม
แค่ห้างมันก็ร้อนแล้วถ้าเป็นมีดมันในขนาดไหนวะน้อง มองบินขายวะให้ลงมาตัวกูดิ
เฮ้ย หมอเป็นใครทุกคนเดี๋ยว ท้าทายหมอครับตรงไทยผมต้องเจอกับหมอไอ้ตัวนี้
อยากเจอให้ได้
ท้าทายกับหมอทุกคน
มองมึงให้มันลงมาตัวกูดิ
ขอให้อาคมมึงเสื่อม
อ๋อขอให้อาคมเสื่อมอาคมผมไม่มี
ตายไรเย่
เฮ้ย
ไม่เป็นธรรมไม่เป็นเท่
เฮ้ย เฮ้ย
น้องกูก็มีอาคม
อะไรมันเป็นอะไรวะทำไมเสียงร้องเหมือนสัตว์ป่าเฮ้ย อย่าไปตีครับอย่าไปตีอย่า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 ทำแบบนี้ครับ ไม่เอาครับ
มองกันที่ลงอาคมไม่ห้างมึงอะให้มันลงมาตัวกูดิ
เฮ้ย มันโหดร้ายจังวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ยิ่งพูดก็ยิ่งโมโหเลยนะเนี่ย
อะไรวะเฮ้ย
น้องก็เมียกูเหมือนกัน
เฮ้ย ขึ้นมาได้วะทุกคน เฮ้ยขึ้นมาได้ไงวะเฮ้ย
ไม่เป็นอะไรแล้ว
ลงไป
อาคมเสื่อมแล้ว
บอกว่าของผมเสือแล้วผมจะขึ้นไม้ต้นไหนวะเนี่ย คนไปต่อไม่ได้ครับ
ถ้ามึงมีแล้วมาตัดต้นไม้
ไม่รู้ถ้าถึงตัวผมเนี่ย
แน่จริงมึงก็เอามีดมึงทิ้งลงไป
มึงละ
ไม่ทิ้งครับมีดเนี่ยทิ้งไม่ได้ ไม่ต้องถึงกับมีดแล้วทุกคนถึงปอกมีดก็พอ
แจ็คเขียวก็หม้อมึงว่ะ
หมอมึงอะไกล
หมอมึงอะกายทุกคนรู้ไหม มีใส่ปอกก่อน
ความมึงเสื่อมแล้วล่ะ
เฮ้ย
จะขึ้น
ขึ้นมาทุกคนมันขึ้น
อย่ามา
มามาผมสู้ครับทุกคน ผมสู้นะ
น้องน้องมีอาคมน้องอย่าเพิ่งลงไปดิ
เฮ้ยมันกลัวว่ะ มันกลัวมีดหมอทุกคน
นี่น้องบอกว่าอาคมลองแกะกาดู
ขึ้นมา
มันไม่มีเขี้ยวหมูอุดตัน มันมีแล้ววิชามันจะแข็งแรง สมบูรณ์แบบ
ไปเล่นที่อื่นไป
ผมไม่ไปเล่น
ไม่ต้องมาแถวนี้ ได้ยินไหม เฮ้ยอะไร
ยอมออกหน้ากูดิ
ถ้าขึ้นมาผมฟันนะครับ
เอ้ยกูโดนไม่ถึงเหรอ น้องลงมาน้อง
ไม่ลงกินเลือดมัน
เลือดผมกลัวมีดอาคมทุกคน กลัวมีดอาคมนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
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 เดี๋ยวจะไป
มันโดนมีดอาคม
เอ้ย
มาแล้วน้อง
ทุกคนเดียว มันโดนมีดอา
มือจะ
เป็นอะไรวะ
เอ้ย
เป็นอะไรวะ
เอ้ย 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 จะฆ่ามัน
เฮ้ยมันดูจังหวะทุกคน ดีนะครับที่ผมมีมีดอาคมนะ ผมจี้ไปที่มือเนี่ยเมื่อกี้จะจับขาผมเนี่ยดึงลงไปครับ ผมจี้ไปที่มือเนี่ยคือ รีบลงไปเลยนะ บอกเลยนะครับว่า เสือสมิงนะครับพวกนี้มันโหดร้ายแล้วก็ดุจริงๆนะครับทุกคน อืม พยายามที่จะกินผมให้ได้นะครับ ผมต้องเอาหมอมาปราบนะครับทุกคน ไม่ก็ขอของดีอาจารย์มานะครับ นะไม่งั้นเนี่ย คือเป็นภัยต่อคนอื่นนะเดือดร้อนคนอื่นนะครับปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้นะครับทุกคน ผมคิดว่าในค่ำคืนนี้คงจะไม่มีอะไรมาแล้วนะครับทุกคนนะ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับนะ ก็ในค่ำคืนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาแล้วนะครับนะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โชคดีทุกคนครับ สวัสดีครับ